พ่อบ้านสุย
อ๋อ คุณหนู
พ่อข้าอยู่ข้างในห้องหรือเปล่า
อ๋อ นายท่านรองกลับมาแล้วหรือขอรับ
หลบหน่อย
มา น้องรอง น้องรอง เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ฮะ เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้
พ่อ พ่อ พ่อข้า ทำไม ทำไมพ่อข้าถึงมาอยู่ตรงนี้
บ้านหลังนี้เดิมทีถูกโอนย้ายให้เป็นของร้านอุ่นซิ่ง ปกติอาศัยการปล่อยเช่า หาเงินได้นิดหน่อย และก่อนหน้านี้ อารองเช่าที่นี่ พักอยู่ที่นี่ติดต่อกันหลายวัน เมื่อคืนตอนยามสอง ห้องเก็บฟืนเกิดไฟไหม้เพลิงโหมกระหน่ำไม่นานก็ลามถึงเรือนหลังนี้ อารอง น่าจะไม่มีทางหนี จึงไปหลบอยู่ในห้องหนังสือ สุดท้าย ก็ขาดอากาศหายใจตายอยู่ในนี้
น้องรอง
ท่านพี่ เป็นไปไม่ได้ เมื่อวานตอนยามสามข้าเห็นท่านพ่อ ตอนนั้นท่านพ่อผอมลงเยอะมากดูซีเซียวข้าข้าเห็นเขามีผมขาวเยอะมากเราตกลงกันว่าวันนี้จะย้อมผมด้วยกันจริงๆนะ
ปันเซีย คนตายจากไปแล้ว
เดี๋ยวสิท่านต้องเชื่อข้านะเมื่อคืนข้าเห็นเขาเขายังไม่ตาย
ปันเซีย ความจริงก็อยู่ตรงหน้าแล้วเจ้ายังไม่เชื่ออีกหรือ
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ พ่อข้ายังไม่ตาย พ่อข้ายังไม่ตาย ข้าไปเจอเขามาแล้ว ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ไม่จริง พ่อข้ายังไม่ตาย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆ
เจ้าทำอะไรอยู่เนี่ย
ล่ออินหมานนะสิ อินหมานเป็นปีศาจรับใช้ของนกฮูกหน้าคน นกฮูกหน้าคนนั่นตายแล้ว อินหมานต้องแก้แค้นให้นางแน่ เจ้าบอกว่าอินหมานต้องแก้แค้นให้นางแน่ แต่หูดีกว่าใคร ชอบเสียงที่ไพเราะไม่ใช่หรือ ข้าเป่าขลุ่ยต้องล่อมันออกมาได้แน่
นี่คือเสียงที่ไพเราะของเจ้าเหรอ
ไม่เพราะหรือ
เอ้ย ถ้าเจ้าไม่เป่ามันอาจจะออกมาเร็วกว่านี้ก็ได้
มาแล้วหรือ
ระวังด้วยล่ะ เฉียวเสีย เฉียวเสียตัดเชือก
ฮ่าหนีไม่ได้แล้วแล้วสิ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย ฮะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย
นายท่านเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกสินะเชิญด้านในขอรับเชิญเลย
มามามาทางนี้ทางนี้ นี่ดื่มอีกจอกเถอะ
<laughs> มาครั้งแรกหรือ
ดื่มเลยเจ้าค่ะ มาทางนี้สิเจ้าค่ะ อย่าซนนักสิ มาเลยเจ้าค่ะ
ใครมาน่ะ เจ้ากล้าทำร้ายข้าเหรอ
อ้าวคุณชายซ่งคุณชายซ่งทำไมท่านไปแล้วล่ะ ฮะ เออนายท่านเออชุนเถาวันนี้นางมีแขกแล้วไม่เช่นนั้นข้าจะจัดหาสตรีนางอื่นมาให้ท่านดีไหมฮะโอ้ยเออ ถ้าอย่างนั้นข้าไม่รบกวนแล้วชุนเถาดูแลนายท่านให้ดีๆล่ะ
นายท่าน หมวกของท่าน
ดีดพินต่อไป
เจ้าค่ะ
อารมณ์สุนทรีไม่น้อยเลยนะ ถ้าดีต่อไปเลือดจะไหลจนแห้งแล้ว แม่นาง ตื่นแล้วเหรอ ใส่หมวกอยู่ในห้อง ไม่อึดอัดแย่เหรอ ยังไม่รีบหนีอีก
เจ้านี่น่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆเลยนะ สือเสวีย เอาตัวไป
จะทำอย่างไรกับเขาดี
รอให้ถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงข้าจะจัดการเอง
ได้ ฮึชิว
เจ้าก็เป็นปีศาจปฏิบัติกับพวกเดียวกันอย่างไม่เกรงใจขนาดนี้เชียว
ข้ากับเขาไม่เหมือนกันเจ้านี่โง่จะตายถ้าข้าเจอคู่ต่อสู้เก่งกาจอย่างเจ้า คงหนีไปตั้งนานแล้ว
ปีศาจรับใช้ซื่อสัตย์มาก เมื่อยอมรับเจ้านายแล้วตายร้อยครั้งก็ไม่เสียดายเลยข้าสังหารนกฮูกหน้าคนเขาก็ต้องแก้แค้นให้เจ้านายสิอยู่ข้างกายศัตรูเพื่อรอโอกาส
อืม อินหมานนี่ซื่อสัตย์จริงๆนั่นละ
เฝ้ามันไว้ให้ดีล่ะ
อืม
พวกเราเสียเวลาเกินไปแล้วต้องรีบหาตัวตั้วปั้นเสี้ยให้เจอจะให้อินหมานตัดหน้าไปก่อนไม่ได้
จะจับอินหมานก็จับไปสิจะไปหาต้นปั้นเสี้ยทำไมเจ้าเพิ่งไล่นางไปไม่ใช่เหรอ ฮึข้ารู้แล้วเสียใจละสิอยากขอโทษนางสินะ
ใครเป็นคนจับนกฮูกหน้าคนได้
เจ้าไง
มีใครอีก
ข้าไง แล้วก็น้องสะใภ้ของหมานเหนียง โอ้ใช่ใช่ใช่ อินหมานเป็นปีศาจรับใช้ของนกฮูกหน้าคนนกฮูกหน้าคนตายเขาย่อมต้องมาแก้แค้นแต่เขาสู้เจ้าไม่ได้ก็เลยจะไปหาเรื่องต้นปั้นเสี้ยแทน
ในที่สุดเจ้าก็เข้าใจแล้ว
ถ้างั้นเจ้าจะไล่นางไปทำไม
ถ้านางไม่ไปอินหมันจะปรากฏตัวเหรอ
นั่นสิ
โรงเตี๊ยมในเมืองมีไม่มากพวกเราแยกกันหาเหอะ
อืม
บอกให้แยกกันหา เออ โอ้โห
<laughs> แม่นางค่อยๆเดินนะ ทางเดินนี้เชื่อมต่อกับสวนหลังสวนกว้างขวางทิวทัศน์สวยงามและยังมีห้องพักหลายห้องถ้าบ้านท่านมีคนเยอะแล้วก็จะอยู่กันกี่คนก็มีห้องพอเออนี่ท่านดูห้องนี้สิอ่ะเชิญเชิญเชิญ ค่อยๆเดิน มา เชิญแม่นางดูก่อน <laughs> เป็นอย่างไร ห้องนี้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ
เท่าแก่ท่านเรียกว่านี่ดีแล้วเหรอ คนตรงไม่พูดอ้อมค้อม ร้านของท่านไม่เลวก็จริง แต่ที่นี่มีแต่ฝุ่นไม่เหมือนมีคนอยู่บ่อยอย่างท่านว่าเลย
เออ <laughs> เออ
คงไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
อ๋อไม่มีไม่มีจะมีปัญหาได้อย่างไรข้าก็บอกแล้วว่าร้านของข้าใกล้จะปิดไม่ได้อยู่ที่นี่นานแล้วก็เลยมีฝุ่นนะ <laughs> เออ
เท่าแก่ ท่านสนิทกับเท่าแก่ร้านยาข้างๆหรือไม่
อ๋อไม่สนิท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  พวกเราทำการค้าทางใครทางมันไม่เคยไปมาหาสู่กันเลยทำไมหรือแม่นางท่านไม่ได้ยินอะไรมา ท่านห้ามเชื่อเด็ดขาดเลยนะนั่นเป็นเรื่องเหลวไหลปั้นน้ำเป็นตัวทั้งนั้นน่ะ
เท่าแก่เท่าแก่ ท่านไปเอากระดาษกับพู่กันมาเถอะเขียนสัญญาซะข้าจะเช่าร้านนี้แหละ
เอ๊ะได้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 ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ <laughs> ฉะนั้นแม่นางทั้งสองเชิญพวกท่านตามสบายเลยข้าขอตัวก่อนขอตัวก่อน <laughs>
คุณหนู เราไม่มีเงินทำไมยังเช่าร้านอีกเจ้าคะ หาโรงเตี๊ยมอยู่ก็ได้แล้วนี่ ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่
เจ้าคิดว่าที่เขาไม่ช่วยเป็นเพราะว่าเขาอยากได้เงินจริงหรือ
ไม่เช่นนั้นเลยเจ้าคะ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเงินจริงๆเขาบอกราคามาก็ได้แล้วนี่นา อีกอย่างเขารู้ว่าฐานะบ้านข้าไม่ได้แย่ ก่อนหน้านี้ตอนอยู่กับเขาข้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนโลภอะไร
ท่านเพิ่งรู้จักเขาไม่กี่วันจะดูอะไรออกเลยเจ้าคะ
แต่ข้าคิดว่าน่าจะยังมีเหตุผลอื่นอีก
เอ๊ะ หรือว่าเขาคิดว่าเรื่องนี้จัดการยากเกินไปจัดการไม่ได้ก็เลยไม่ยอมช่วย
ก็เป็นไปได้
แล้วตอนนี้จะทำอย่างไรดี
เขียนจดหมายกลับไปที่ยวนโจให้พวกเขาส่งเงินมา
ไม่เขียนให้คุณชายใหญ่เลยเจ้าคะ
ถ้าให้พี่ใหญ่รู้ว่าข้าอยู่ที่นี่เขาจะไม่มาจับตัวข้ากลับไปทันทีหรือ
หนานหยางอยู่ไม่ไกลจากยวนโจวท่านส่งจดหมายไปที่บ้านไม่ช้าก็ต้องรู้อยู่ดี
ถ่วงเวลาได้เท่าไรก็เท่านั้น
อืม จากนั้นล่ะ
จากนั้นก็สืบให้ชัดเจน ว่าทำไมเขาถึงไม่ช่วยพวกเรา
อืม
ฮึบ
เฉียวเสวีย หาเจอหรือยังอ่ะ
หาไม่เจอ ข้าหาทั่วโรงเตี๊ยมทางตะวันออกของเมืองแล้วหานางไม่เจอสักที่เลย เจ้าว่า นางจะถูกอินหมานจับไปไหม
หมอจิวชือเสวีย
เอ๊ะ
ข้าเอาขนมมงคลมาให้พวกเจ้าลองชิมดูนะ
ขนมมงคลหรือ
อืม
ทำไมล่ะ
ข้าย้ายบ้านแล้วอยู่บ้านข้างๆนี่เองข้าเพิ่งมากว่างผิงไม่มีที่พักโรงเตี๊ยมเสียงดังเกินไป พอดีข้าเห็นร้านข้างๆประกาศเช่าอยู่ราคาเหมาะสมข้าก็เลยเช่าไว้ต่อไปก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วต้องดูแลซึ่งกันและกันนี่ก็ดึกแล้วข้ากลับก่อนนะ
เสวียนเย่ นางดวงแข็งดีนะ หัวหน้า ได้ยินพวกบ่าวบอกว่าผู้ตายไม่ใช่คนในจวน แต่เสื้อผ้าและเครื่องประดับที่นางสวมใส่กลับเป็นของจางฮูหยินทั้งหมด
ใต้เท้า
เกิดอะไรขึ้น
ตอนพวกเรามาถึงจางฮูหยินก็หายตัวไปนานแล้ว ตามหมอไพร่ในจวนว่าหลายวันก่อนจู่ๆจางฮูหยินก็หน้าตาเปล่งปลั่งราวกับว่าเป็นเด็กสาวในชั่วข้ามคืน แม้จะประหลาดใจ แต่โดยคิดว่าเพราะตำรับเสริมความงามจึงไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อคืนที่จวนเชิญแขกไปดื่มเหล้าในห้องรับแขกจู่ๆจางฮูหยินก็เวียนหัวจึงกลับห้องไปพักผ่อนตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ออกจากห้องอีกเลย แต่ที่ประหลาดก็คือ พวกเราพบศพของหญิงชราอายุเจ็ดแปดสิบในห้องนอน ผู้ตายไม่ใช่คนในจวน แต่เสื้อผ้าบนตัวก็เป็นของจางฮูหยิน
เรื่องนี้มีลับลมคมใน โยหวง
ขอรับ
เจ้าเห็นว่าอย่างไร
ข้าน้อยขอบังอาจคาดเดา มีคนแอบเข้ามาลักพาตัวจางฮูหยินไปส่วนเรื่องศพ ยังไม่มีเบาะแสขอรับ
เวินเจี้ยน
โอ้ขอรับใต้เท้า
เจ้าเห็นเป็นอย่างไร
ข้า ข้าเห็นด้วยกับมือปราบชูขอรับ
จางซื่อเป็นภรรยาขุนนางฐานะสูงส่งเราจะประมาทไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดไขคดีโดยเร็ว
ขอรับ
ฝนหยุดตกแล้ว
พวกเจ้าพักที่ไหนหรือ
เอ่อตรอกชางผิงถนนซื่อฟาง
อ๋อข้ารู้จักที่นั่นตรงนั้นเคยมีคดีฆาตกรรมไม่ใช่หรือพี่จี้หลีใช่ที่นั่นไหม
อ๋อไม่รู้สิ
ตอนนั้นพวกเจ้ายังไม่มานะ
คดีฆาตกรรมอะไรเหรอ
เจ้าไม่รู้หรือเมื่อหกปีก่อนมีคดีฆาตกรรมที่ตรอกชางผิงถนนซื่อฟาง ลูกชายคนเล็กของครอบครัวหนึ่งฆ่าพ่อแม่กับพี่ชายของเขาและยังฆ่าคนงานสามคนในบ้านอีกด้วย คดีสะเทือนขวัญเลยล่ะ
เขาทำไปทำไมหรือ
ได้ยินว่าพ่อแม่ลำเอียงเก็บสมบัติไว้ให้ลูกชายคนโตหมด ลูกชายคนเล็กโมโหก็เลยฆ่าทิ้งทั้งครอบครัวตั้งแต่นั้นมาฮวงจุ้ยที่นั่นก็ไม่ค่อยดีเลยไม่มีใครยอมไปพอนานเข้าร้านค้าก็เปิดต่อไม่ไหวที่จะว่าค่าเช่าถูกก็เพราะแบบนี้แหละ
เป็นบ้านไหนเหรอ
ได้ยินว่าเป็นร้านยานะไปเถอะ
แล้วเป็นร้านยาไหนเหรอ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
พวกเจ้าอย่าฟังจือจือพูดเหลวไหลนางน่ะชอบพูดไปเรื่อย ชอบเรื่องนินทา ในสิบประโยคเป็นเท็จไปแล้วแปดประโยคอย่าไปใส่ใจเลย
เปล่านะ
<laughs>
ข้าอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปีเรื่องใหญ่ขนาดนี้จะจำผิดได้หรือถ้าพวกเจ้ามีเงินมากแล้วก็ก็รีบย้ายออกไปเถอะ
เสวียนเย่พวกเขาว่าร้ายเจ้าไม่ต้องช่วยพวกนางแล้ว
คุณหนู ที่นางพูดคงไม่ใช่ข้างบ้านเราหรอกนะเจ้าคะ ร้านยาก่านซานของเขาก็เป็นร้านขายยานี่นา
ข้าคิดว่าไม่น่าใช่นะ ทำผิดร้ายแรงขนาดนี้หากเป็นเขาจริงคงถูกจับไปนานแล้ว
อืม อืมก็จริงนะ เอ๊ะคุณหนูท่านว่าเขายังมีญาติที่ไหนอีกไหม อ๋อเช่นนั้นคนที่อยู่กับเขา ไม่ใช่น้องชายเขาเหรอ
ชื่อเสวียนะเหรอ เขาเป็นปีศาจนะ
อืม ปีศาจเลยเจ้าคะ ปีศาจอะไรอะ
ปีศาจกระต่ายไง
อืมกระต่ายเหรอ กระต่ายเป็นปีศาจได้เหรอ
จะไม่รู้เหรอ
อืม ท่านไม่เคยบอกข้าเลย
ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกจะไม่ต้องกลัวไป ถือเสวียก็ดีไม่ใช่หรือ
แต่หมอจิวเป็นนักล่าปีศาจไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีปีศาจอยู่ด้วยล่ะ อืมแปลกจริงๆ
ปีศาจคงมีทั้งดีและเลวแหละ
ฮึม ไร้จิตสำนึก
คุณหนู ปีศาจกระต่ายนั่นว่าพวกเราเหรอ
คดีฆาตกรรมอะไรเหรอ
จะไม่รู้หรือเมื่อหกปีก่อนมีคดีฆาตกรรมที่ตรอกชางผิงถนนซื่อฟาง ลูกชายคนเล็กของครอบครัวหนึ่งฆ่าพ่อแม่กับพี่ชายของเขา แล้วยังฆ่าคนงานสามคนในบ้านอีกด้วย คดีสะเทือนขวัญเลยล่ะ
ข้าไม่มีครอบครัว ถ้าเจ้ามาเมืองกวางผิงก็มาที่ตรอกชางผิงถนนซื่อฟางร้านยากานซาน เจ้ายังมีอะไรอีก
เออ ชือเสวียไม่อยู่เหรอ
เจ้าถามหาฉือเสวี่ยทำไม
คือข้าเพิ่งย้ายมาใหม่ ในบ้านไม่มีของเลย อยากไปซื้อของสักหน่อย แต่กลัวซื้อเยอะไปจะเอากลับไม่ได้เลยอยากขอให้เขาช่วยน่ะ
ฉือเสวี่ยเป็นปีศาจ
ข้ารู้ปีศาจกระต่าย เคยเห็นแล้ว
เจ้าไม่กลัวเหรอ
เขาเป็นคนของเจ้า เช่นนั้นก็ต้องเป็นปีศาจที่ดี เสวียนเย่ เมื่อวานนี้เจ้าได้ยินที่ข้าคุยกับทิงโจใช่ไหม พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แค่ได้ยินที่คนอื่นคุยกันเลยพูดคุยกันนิดหน่อย ข้ารู้ว่าที่นางพูดไม่ใช่เจ้า ข้า
เป็นข้าเอง
เอ๊ะ
คนที่ฆ่าพ่อแม่กับพี่ชายกับคนงานอีกสามคน คือข้าเอง ไม่เชื่อเหรอ
ข้าไม่เชื่อ หากเป็นเจ้าจริง คงถูกจับตัวไปนานแล้ว
อาจจะเป็นเพราะข้าติดสินบนเจ้าหน้าที่ก็ได้ถึงยังลอยนวลอยู่ได้แบบนี้
คดีใหญ่เช่นนี้ ไม่ต้องพูดว่าใช้เงินกดไว้ได้ไหม ต่อให้เป็นจริงอย่างที่เจ้าพูด ว่าเจ้าเป็นคนทำ ข้าก็เชื่อว่าเจ้าคงมีเหตุผล ก็เหมือนเรื่องของพ่อข้า ทุกคนต่างก็บอกว่าเขาตายไปแล้ว แต่ข้ารู้ว่าเขายังอยู่ เดิมทีโลกใบนี้ก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ตาเห็น มีหลายๆเรื่อง ที่เหตุผลธรรมดาก็ไม่อาจตัดสินได้ อีกอย่าง ครั้งแรกที่เจอเจ้า ข้ารู้สึกว่าเจ้าเป็นคนดี ทำให้คนอยากจะเชื่อใจ ดังนั้นข้าเชื่อว่าเจ้าไม่ทำเรื่องไม่ดีแน่นอน เจ้าจะไปไหน?